รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์และทีเด็ดเมืองไทยได้มีโอกาสไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทสวยๆที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดของเมืองไทยและแน่นอนครับสร้างความประทับใจให้กับตัวเองมากเลยทีเดียวชื่นใจมากไปกว่านั้นนะครับนั่นคือผมได้มีโอกาสเก็บภาพความประทับใจและก็ความสวยความเด็ดของรีสอร์ทและก็ที่พักเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชมด้วยไม่รู้ว่าบางครั้งจะสร้างความอิจฉาให้กับคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับผมจะสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าสถานที่ที่จะพาไปสัมผัสครับเป็นหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยเขาเป็นรีสอร์ทอยู่ริมทะเลครับแต่ว่าเป็นสถานที่พักที่ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงามมีเรื่องราวของธรรมชาติมีแนวคิดในการบริหารและกลายเป็นทีเด็ดของเมืองไทยเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าสถานที่พักที่นี้อยู่ที่ไหน กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับกับทีเด็ดเมืองไทยอย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้ถ้าอยากจะมาสัมผัสกับ ลมเย็นๆครับสถานที่พักผ่อนสบายๆแล้วก็ service ที่แบบครบ full เต็ม 100% แนะนำที่นี่เลยนะครับ AsaraVillaAndSuite หัวหินนั่นเองต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาครับทั้งแง่นักท่องเที่ยวคนไทยและก็ชาวต่างชาติพูดถึงที่นี่เยอะมากวันนี้เราจะมาเจาะลึกมากยิ่งขึ้นครับว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นทีเด็ดเมืองไทยแล้วก็กลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติคุณปรีชายะรังวงศ์ครับ Group General Manager ให้รายละเอียดกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนับตั้งแต่เริ่มต้นกระแสก็ดีคือความนิยมชมชอบการชื่นชมจากแขกผู้มาพักก็คือมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปีที่แล้วเราถือว่าเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างเยอะเป็นปีที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็แขกที่เข้ามานี่ก็ ดีค่อนข้างที่จะสูงที่สุดด้วยนะฮะครับผมฮะ
ครับผมก็คือดีทั้งในแง่ของยอดจองรายได้แน่นอนแล้วก็รวมถึงรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ยอดจอง ใช่ครับ รางวัลครับ เราเพิ่งจะได้รับสดๆมาก็คือเป็น Luxury World Award นะฮะตัวที่
ครับ
3 เรียบร้อยแล้วครับ
ในความคิดคุณปรีชาคิดว่าอะไรครับที่เป็นหมัดเด็ดหรือว่าเป็นแรงดึงดูดใจความชื่นชอบทำให้เราได้รางวัลเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นที่ชื่นชมเป็นที่พูดถึงใครๆก็อยากจะมาพักที่นี่
ก่อนอื่นเรามีสไตล์ของเรานะฮะสไตล์ของเราก็คือเราเป็น tropical style ซึ่ง ค่อนข้างที่จะน้อยที่จะมีในลักษณะนี้นะฮะของเราเนี่ยเป็นที่เดียวที่หัวหิน
ครับ
เรามีเหมือนกับลักษณะที่เราอยู่ในป่านะฮะเข้ามา
ครับ
ห้องของใครนี่เป็น private ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแล้วก็สิ่งต่างๆก็คือเรารักษาสิ่งแวดล้อมหมดทุกอย่างเลยนะฮะแม้กระทั่งปุ๋ยแม้กระทั่ง ทรัพยากรต่างๆ เราจะใช้แบบธรรมชาติทั้งหมด
พอเดินเข้ามาข้างในนี่ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมากร่มรื่นมากใช่ครับก็ถือว่าเราให้ความสำคัญของธรรมชาติค่อนข้างสูงมาก
ต้นไม้เยอะมาก ในเรื่องของการบริการอันนี้เต็มที่ไม่ต้อง
บริการ เต็มที่เต็มที่เราได้รับรางวัลค่อนข้างตลอด
ครับผม
เรามี word ของเราก็คือ look and feel คือเข้ามาได้สัมผัสได้รู้สึกกับมันจริงๆนะฮะเพราะว่าบางท่านเนี่ยลูกค้าที่พักที่นี่ไม่อยากออกนอกห้องเลย
ครับ
อยากจะอยู่ในห้อง อยากจะอยู่กับสภาพอย่างนี้ อยากจะอยู่กับสระน้ำอยากจะอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่ายิ่งคนกรุงเทพนะเขาไม่ได้สัมผัสอย่างนี้เลยนะไม่มีดินไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนะที่นี่ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกใจเขามากที่สุด
ครับ แล้วก็เป็นคือมันเป็นจุดที่นอกจากร่างกายพักเนอะลึกเข้าไปข้างใน
ใช่
สมองเรื่องของจิตใจอะไรมันผ่อนคลายตามไปด้วย
ใช่ครับก็ได้พักผ่อนได้เต็มที่
และที่นี่ยิ่งน่าดีใจก็คือไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าเต็มตลอด
เต็มตลอด เต็มตลอด ค่อนข้างจะเต็มตลอดนะฮะครับ
ครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะแน่นอนครับมันคือความตั้งใจเริ่มต้นจากการดูแลทรัพยากรธรรมชาติของเราให้ดีการตกแต่งที่ดีคอนเซ็ปต์ที่ดีแล้วก็การบริการที่ดี
สิ่งที่ดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ครับผมเรื่องนี้มีการปรับแผนหรือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรที่เตรียมจะรองรับในปีหน้าไหมครับ AEC กำลังจะมา
จริงๆแล้วเราเตรียมการตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะ เรายินดีที่จะเรา open mind ที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามากับที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรหรือสินทรัพย์อะไรที่เราสามารถที่จะใช้ซึ่งกันและกันได้ เรายินดีที่จะทำแต่เราจะเน้นว่าต้องรักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ ครับผมนะครับกำลังจะถามเลยครับเพราะว่ามองยังไงกับธุรกิจในยุคใหม่นะปัจจุบันคือจะสนใจแต่เรื่องยอดรายได้อย่างเดียวไม่พอมันจะต้องใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งที่นี่ก็ใส่ใจและให้ความสำคัญเสมอมา
ของเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่มีตรงนั้น คนที่จะเข้ามาที่โรงแรมเราก็ไม่มีแน่นอนใช่ไหมก็จะเหมือนกับที่ทั่วๆไปหนึ่งเราต้องเข้าใจเขาว่าเราอยู่ได้ด้วยธรรมชาติ
ครับ
เราอยู่ได้สิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่นะฮะ
เมื่อสักครู่คุณปรีชาบอกว่ามาที่นี่แล้วจริงๆไม่อยากออกนอกห้องเลยอยากพักผ่อนอยู่ที่บ้านแต่จริงๆแล้วก็มีกิจกรรมอีกหลากหลายที่ที่นี่ออกแบบไว้เผื่อว่าคนมาแล้วแบบอาจจะอยู่นานหน่อยอยากจะหากิจกรรมอะไรทำมีหลากหลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรามีหลากหลายเรามีสอนทำอาหารนะฮะซึ่งเชฟของเราก็คือได้รับรางวัลค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะฮะก็มีพายเรือคายักด้วยนะฮะมีพายเรือคายักแล้วก็มีเกมที่สระน้ำนะครับเรามีสอนโยคะ
ครับ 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 คุณปรีชาเรียนเชิญชวนดีกว่ามีคนเห็นแล้วก็นั่งดูปุ๊บทีเด็ดเมืองไทยวันนี้โอ้อยากมาสัมผัสที่นี่แล้วเชิญครับ
ก็จากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะประมาณแค่2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับถ้าคุณต้องการสัมผัสธรรมชาติจริงๆนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับและการบริการที่ดีเยี่ยมซึ่งการันตีด้วยรางวัลหลายๆรางวัลนะฮะ และที่นี่ก็เป็นที่พักผ่อนของคุณเองกับครอบครัวคุณเองนะครับไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ครับผมนะครับหลายคนชอบมองหัวหินว่ามาแล้วจะต้องมากินอาหารทะเลต้องมาทำกิจกรรมนะครับผมว่าไม่เลยครับแค่มาพักผ่อนในที่สบายๆครับมามองทะเลแค่นี้เป็นการพักผ่อนหัวใจเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองเตรียมต่อสู้กับภารกิจที่มีในวันรุ่งขึ้นไปแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้ววันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณปรีชาครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับคือหนึ่งที่ที่เป็นทีเด็ดของเมืองไทยนะครับ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าคุณเอฟธัญนพรออยู่ครับ